พาไปชมภูมิปัญญาที่ไม่เลือนหายนะคะ ช่างตีมีดยะลาสานต่ออาชีพดั้งเดิม สร้างมีดคุณภาพจากเหล็กนะคะ ฝีมือประณีตส่งออกนะคะ เพื่อสร้างรายได้ค่ะ เสียงค้อนกระทบเหล็กดังกังวานในยามเช้า ท่าทางสง่างามของช่างตีมีดผู้ช่ำชองที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองยะลา ไม่เพียงแค่เป็นจังหวะแห่งการสร้างสรรค์เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นการสะท้อนภูมิปัญญาการทำมีดแบบดั้งเดิมของตระกูลกสิวุฒิที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นกว่า สี่สิบ ปี จากเหล็กแหนบสู่มีดคมนะคะ สร้างสรรค์งานฝีมือ ช่างตีมีดที่นี่เนี่ยยังคงใช้เหล็กแหนบรถยนต์คุณภาพดีเป็นวัตถุดิบหลัก โดยแต่ละขั้นตอนเนี่ยทำด้วยมืออย่างพิถีพิถัน ที่นี่เนี่ยจะตีมีดกันตั้งแต่ช่วงเช้า เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะคะ พอช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นการเก็บงานเป็นงานเจียแล้วก็งานอื่นๆ แต่ละชุดก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง มีดก็จะมีหลากหลายประเภทค่ะ แต่ว่าที่เป็นนิยมเป็นที่นิยมก็คือมีดเกี่ยวโคนทุเรียน ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าไม่มีด้ามนะคะ กึ่งถาง ฟันกิ่งไม้สารพัดประโยชน์ ซึ่งเหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่ามีน้ำหนักเบาแล้วก็คมด้วยค่ะ
โดยปัจจุบันนะคะก็ได้พัฒนาการตลาดตลาดค่ะ เปลี่ยนรูปแบบมาทำเองขายเอง หาตลาดที่มั่นคง ขายตรงนะคะ ตามงานวัดหรือว่างานทอดกฐิน หรือว่างานผ้าป่าสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ หรือว่าศึกษาวิธีทำมีดสโลแกนถูกคงทนตระกูลกสิวุฒิได้ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ในวันอังคารหรือว่าวันพุธวันศุกร์ขายที่ตลาดเกษตรยะลา ส่วนวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ ขายที่สวนตลาดสวนปาล์มอำเภอทานโตค่ะ และวันอาทิตย์ก็สามารถ ไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ หรือว่าติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ค่ะ